ประธาน ผู้ถือคบเพลิง นักกีฬา และผู้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬากล้วยไม้เกม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้ขบวนพาเหรดของนักกีฬาและนักศึกษาจากสถานศึกษาผลิตครูทั้ง ห้า แห่ง ได้เข้าสู่สนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กระผมจะขอนำทุกคนเข้าสู่พิธีเปิดการแข่งขันกีฬากล้วยไม้เกมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์โสภณ ชัยวัฒนกุลวณิช คณบดีคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ซึ่งเป็นเจ้าภาพในปีนี้ได้กล่าวรายงานความเป็นมา และขอเรียนเชิญ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ พิเชษฐ์ จันทวี อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ประธานในพิธี ได้กล่าวเปิดการแข่งขันกีฬา ขอเรียนเชิญครับ ขอขอบพระคุณ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์โสภณ ชัยวัฒนกุลวณิช คณบดีคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ที่ให้เกียรติกล่าวรายงานความเป็นมา และขอบพระคุณ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ พิเชษฐ์ จันทวี อธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ประธานในพิธีที่ได้ให้เกียรติกล่าวพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาในปีนี้ครับ ลำดับถัดไปเป็นช่วงเวลาสำคัญของการอัญเชิญคบเพลิง ซึ่งปีนี้ผู้ที่ได้รับเกียรติเป็นศิษย์เก่าของสาขาวิชาพละศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ครั้งเมื่อยังเป็นมหาวิทยาลัยครูสงขลา ท่านเป็นอดีตนักศึกษาของสาขาวิชาพละศึกษารุ่นที่หนึ่ง เมื่อครั้งเป็นหลักสูตรการศึกษา สองพันห้าร้อยยี่สิบ ท่านเป็นอดีตนักกีฬาวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย ซึ่งเคยเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สิบสอง ณ ประเทศสิงคโปร์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ต่อมาท่านได้รับราชการเป็นครูผู้สอนวิชาพละศึกษาและสุขศึกษา ที่โรงเรียนกีฬาประจำจังหวัดสงขลา ท่านได้รับราชการจนเกษียณอายุราชการเมื่อปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ระหว่างรับราชการท่านก็ได้เป็นโค้ชและครูฝึกสอนกีฬาวอลเลย์บอลให้แก่นักเรียนและผู้ที่สนใจ และอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของท่าน คือการได้รับรางวัลครูวิชาพละศึกษาและสุขศึกษาดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยจัดโดยคุรุสภาครับ บัดนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมต้อนรับผู้ถือคบเพลิงการแข่งขันกีฬากล้วยไม้เกมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายแข็งแกร่งมีน้ำใจ ขอเสียงปรบมือครับ ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญ นายแข็งแกร่งมีน้ำใจ จุดคบเพลิงประจำงานการแข่งขันกีฬากล้วยไม้เกม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ บัดนี้การแข่งขันกีฬากล้วยไม้เกมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ ในโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือเพื่อต้อนรับการแข่งขันกีฬากล้วยไม้เกมที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ครับ ในส่วนของพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ